โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์แต่ละทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover จากเซิร์ฟเวอร์ Garena เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงดราม่าเล็กน้อยนะครับที่มีการโพสต์เกี่ยวกับตัวของการแบนไม่ว่าจะเป็นการใช้โปรไม่ว่าจะเป็นการ refund อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็โพสต์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วของแอดมินกลุ่ม Black Clover M นะครับเซิร์ฟ Garena เลยประมาณนี้ แล้วก็ล่าสุดตอนเช้าเนี่ยเริ่มมีการพูดคุยเกี่ยวกับการ refund อะไรประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมมาสรุปให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของแบบว่าร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปีแล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Clover M Free Fire อาร์ วี และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่ม Black Clover M อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายและเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันครับโอเคมา อันดับแรกนะครับก็คือเรื่องของหัวข้อการทุจริตการเติมเงินเนี่ยจะเป็นการพูดเกี่ยวกับการ refund อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยมันก็ยังไม่มีอะไรมากหรอกแต่ว่าหลังๆเนี่ยเริ่มมีคนโพสต์เกี่ยวกับการ refund อะไรประมาณนี้แล้วก็คุยเกี่ยวกับช่องแชทในเกมอะไรประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับการ refund บางคนก็ refund แล้วไม่โดนแบนอะไรประมาณนี้คล้ายๆกับตัวของถังซานภาคหนึ่งอ่าที่แบบ refund แล้วก็ไม่โดนแบนแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีการออกมาตรการในการแบนคนเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้ก็เลยมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้บางคนที่ยังไม่โดนแบนเนี่ยก็มาคอมเมนต์ใต้อ่าใต้ด้านล่างนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ก็เกิดดราม่าสักเล็กน้อยแล้วกันแต่อย่างที่บอกครับการ refund บางคนเนี่ยก็เป็นการ refund ในการเติมเงินผิดอ่าประมาณนี้บางคนก็เติมเงินผิด refund ไปแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนนะ Black Crystal ก็นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้แล้วถ้าโดนแบนจะทำยังไงครับแอดมินอะไรประมาณนี้แอดมินก็มีอ่าแอดมินก็ตอบมาว่าถ้าสมมติโดนแบนหรือว่าโดนระงับในส่วนตัวของการใช้บัญชีเนี่ยก็ให้ส่งเรื่องไปทางตัวของอ่าทีมงานอะไรประมาณนี้ในทาง support ประมาณนี้คือเขาก็ปลดแบนให้อยู่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาก็จะแบนมั่วประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการแบนเนี่ยนะครับอย่างที่บอกถ้าใคร refund แบบเพื่อใช้ตัวของประโยชน์ในการ refund เนี่ยอย่างที่บอกเกมถังซานภาคหนึ่งเจ๊งเพราะว่า refund เพราะว่าบางคนเติมไปแสนหนึ่ง refund ปุ๊บหมดแต่ว่า ไอ ดี ไม่โดนแบนเออประมาณนั้นเพราะฉะนั้นบางคนก็เติมเงินแล้วก็ refund แล้วก็เลยเล่นต่อประมาณนี้ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย Black Clover M เนี่ยผมก็เพิ่งรู้แหละว่า refund แล้วแบบช่วงแรกๆยังไม่ได้โดนแบนอย่างเช่นคนที่มาคอมเมนต์บางคนอย่างเงี้ยก็บอกว่าแบบเขาตั้งกระทู้เลยนะว่าตอนเนี้ยแบบว่าอ่า refund ไปแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ถ้าโดนแบนทำอะไรยังไงเพราะฉะนั้นการ refund น่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการนานพอสมควรในการแบนแต่ว่าก็แบนแน่นอนเพราะฉะนั้นใครที่ refund หรือว่าใช้ประโยชน์ในการเนี้ยนะครับในในการแบบว่าเล่นเกมแบบเอ้ยกูแบบ refund แล้วไม่โดนแบนว่ะก็เลยนู่นนี่นั่นไปเนี่ยโดนแบนแน่นอนนะครับประมาณนี้แล้วกันแล้วก็อันที่สองเนี่ยจะเป็นพวกบทลงโทษของตัวของคนที่ใช้โปรแกรมโกงประมาณนี้ก็คือใช้โปงใช้โปรอะไรประมาณนั้นแหละนะครับก็คือมีคนโดนแบนเยอะพอสมควรประมาณนี้เลยนะครับนะค่อนข้างเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆจะมีการแบนการ refund แล้วก็แบนการใช้โปร แล้วก็อีกข้อสังเกตหนึ่งที่ผมมองว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆ คือหัวข้อนี้นะครับ เนื่องจากเราได้สังเกตเห็นจอมเวทดาวน์โหลดนะครับเกม Black Clover M เนี่ยอย่างไม่เป็นทางการผ่านระบบ Max นะครับสำหรับจอมเวทที่เล่นผ่านช่องทางที่ไม่เป็นทางการเนี่ยหลังจากวันที่ สิบห้า มกราคมเนี่ยนะครับเนาะ ตัวการดาวน์โหลดนั้นเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะโดนระงับบัญชีหรือว่าโดนแบนได้ หลักๆคืออะไรบ้าง บัญชีที่ไม่เป็นทางการคืออะไรนะครับบัญชีที่เป็นทางการคือ Google แล้วก็ App Store สอง อันนี้เท่านั้น นะครับใครที่ดาวน์โหลดจากใช้ เอ พี เค ใครที่ดาวน์โหลดจากตัวของ TapTap หรือว่าตัวของไอแอปคูอย่างเงี้ย โดนแบนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นดราม่าอีกเล็กน้อยว่าเฮ้ยผมใช้หัวเว่ยเนี่ย ผมดาวน์โหลด เอ พี เค มาเนี่ยจะโดนแบนไหมครับแอดมินแอดมินก็บอกว่าโดนแบนประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแบบช่องทางในส่วนตัวของการแบบอย่างที่บอกช่องทางการเป็นทางการก็คือ Google Play แล้วก็ App Store เท่านั้น แล้วก็หลายๆคนถามมาเหมือนกันว่าตัวของใครที่ใช้โปรแกรม Emulator อย่างเช่น BlueStacks Nox แอล ดี Player จะโดนแบนไหมแอดมินตอบว่าไม่โดนแบนเพราะว่าดาวน์โหลดผ่าน Google Play อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่น Emulator เนี่ยแล้วเราดาวน์โหลดเกมผ่านตัวของอ่า Google Play เนี่ยจะไม่โดนแบน แต่ถ้าใครดาวน์โหลดเกมผ่าน Max หรือว่าผ่านตัวของอ่า เอ พี เค นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอ พี เค อ่าตัวของ TapTap หรือว่าตัวของแบบว่า ไอไอตัวของแอปคูหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ โดนแบน เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ก็ให้ดาวน์โหลดผ่าน App Store หรือว่า Google Play แต่อย่างที่บอกนะว่าบางคนเขาใช้หัวเว่ยอย่างเงี้ย เออ มันก็ต้องดาวน์โหลดโดยการดาวน์โหลดผ่านตัวของ เอ พี เค อ่ะนะ มันก็เลยแบบว่างงๆนิดนึง แต่มันจะมีโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งอยู่ที่เป็นโปรแกรม เอ พี เค ของ Google น่ะ ก็ไปลองโหลดมาแล้วก็โหลดผ่านตัว Google ตัวนั้นอีกทีหนึ่งดูแล้วกันนะครับ หลักๆก็คือจะประมาณนี้แล้วกัน หลักๆทั้งหมดทั้งมวลจะมีประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใคร refund แบบว่าเฮ้ยเราเติมเงินผิดไปจริงๆ เหมือนที่อีกคนหนึ่งเขาตั้งกระทู้ถามอย่างเงี้ยนะครับว่าผมดาวอ่าผมแบบเติมเงินไป สามสิบเก้า บาท เติมเงินผิดแพ็กเกจอย่างเงี้ย refund ไปแล้ว หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยถ้าโดนแบนเนี่ยทำยังไงอะไรประมาณนี้ก็คือยื่นเรื่องไปทาง support ได้เดี๋ยวเขาก็จะแบบว่าแบบว่าปลดแบนอะไรให้ถ้าแบบว่ามันไม่ได้แบบยิ่งใหญ่ขนาดแบบมึง refund ทุกแพ็คเลยอะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าเอ้ยเติมไปประมาณหมื่นสองหมื่นแล้วแบบ refund หมดเลยนู่นนี่นั่นนะครับแล้วคิดว่าเกมจะไม่แบนเนี่ยเขาแบนย้อนหลังอยู่นะเออผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเกมเนี้ยแบบ มันแบบแบนด้วยเพราะว่าบางทีตอนแรกผมนึกว่าตัวค่ายเขาอ่ะเป็น Garena น่ะมันอาจจะทำงานค่อนข้างรวดเร็วไงแต่ว่ากลายเป็นว่านี่แหละเพิ่งรู้แหละว่ามันแบนช้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบ refund ไปแล้วไม่โดนแบนหรือว่าคิดว่าเอ้ยตัวเองไม่โดนแบนแน่นอนเนี่ยเขาแบนย้อนหลังแน่นอนนะครับหลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ